สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข้าวนะครับสิ่งที่อยากแชร์วันนี้คือข้าวกล้องหอมมะลิ 105 ทำไมมันถึงถูกเรียกว่าอย่างนี้ อ่ะก่อนอื่นผมอยู่ที่ไหน นะฮะตรงนี้เราเรียกว่าไร่แพะเมืองผีนะฮะแต่ว่าเราแบ่งที่เป็น2ส่วนนะ ส่วนข้างหลังผมนี่เราปลูกต้นสักหลายพันต้นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ส่วนตรงนี้เราทำนานะครับทั้งหมดเนี่ยจากด้านหน้าผมไปถึงด้านหลังเป็นนาขั้นบันได10ขั้นนะฮะแล้วก็ขั้นบันไดนี่ขั้นหนึ่งก็กว้างหน่อยขั้นหนึ่งประมาณ30เมตรนะฮะ เราทำข้าวกล้องหอมมะลิ105ขายฤดูกาลนี้มาเป็นฤดูกาลที่10แล้ว นะฮะอันนี้ทำไมมันถึงเป็น หอมมะลิ105ปี 2497 กรมข้าวสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ เอารวงข้าวมา ทำการศึกษา ทั้งหมด199รวงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ แล้วเขาก็พบว่า รวงที่105เนี่ยเป็นรวงที่คุณภาพดีที่สุดหลังจากนั้นเขาก็เอารวงที่ว่านี้เนี่ยไปพัฒนาต่อนะฮะเป็นพันธุ์บริสุทธิ์สิ่งที่ ต้องเรียนเลยอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าถ้าคุณดูพื้นที่ข้างหลังผมเห็นไหมฮะ นาเนี่ยมันจะ ไม่ได้น้ำท่วมตลอดเวลานะฮะ น้ำเนี่ยเราจะต้อง ปล่อยให้มีบ้างไม่มีบ้างมีบ้างไม่มีบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะข้าวชนิดนี้เนี่ย มันปลูกได้ดีในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นดินปนทราย สมัยเด็กๆเนี่ยเราเคยเรียนมานะฮะว่า ข้าวเนี่ยจะปลูกได้ดีต้องดินดำน้ำชุ่มนะฮะดินดำน้ำชุ่มนั้นจริงนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนาข้าวแบบนั้นเนี่ย จะอยู่ ตรงที่ราบลุ่มตอนกลางของประเทศเรา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ให้ผลผลิตเยอะมาก แต่คุณภาพข้าวขอโทษนะฮะสู้ข้าวแถวๆนี้ไม่ได้ ข้าวที่ปลูกในดินปนทรายแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวน้ำไปนะฮะกระบวนการนี้เราเรียกว่าวิธีการแกล้งข้าว ข้าวเนี่ยพอโดนแกล้งนะฮะ ในเชิงจิตวิทยานะถ้ามันมีจริงนะมันคงเหมือนกับว่ามันกลัวแล้วพอมันกลัวเนี่ยมันจะเก็บความชื้นได้น้อยเพราะมันไม่มีน้ำตลอดเวลาใช่ไหมฮะแต่มันจะเก็บกลิ่นได้เยอะดังนั้นเนี่ยโอ้โหคุณข้าวที่นี่มันหอมแบบ หอมจริงๆนะเหมือนแบบเวลายิ่งเวลาเราทำกล้าใหม่ๆนะฮะ มันเหมือนกลิ่นใบเตยอ่ะมันหอมแบบนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะให้ดูนะฮะก็คือว่าเราทำนาแบบออร์แกนิกนะฮะการทำนาแบบออร์แกนิกเนี่ยคุณต้องดูตรงนี้ นะ ตรงนี้เป็นรั้วสูงนะฮะมันจะเป็นตัวป้องกันละอองเคมี นะฮะ ด้านหลังของผมตรงนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันอย่างที่บอกเรามีการปลูกต้นสักไว้ นะฮะหลายพันต้น ส่วนด้านนี้ นี่ฮะตรงนี้เราเรียกว่ารั้วเตี้ย รั้วเตี้ยเนี่ย ตรงนี้นะฮะสำหรับนาแปลงนี้เราใช้ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมเนี่ยมันหอมสำหรับคนนะฮะแต่ว่า แมลงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ตัวใบอ่ะเราก็กองไว้ที่ตามคันนาแบบนี้เลยนะฮะบั่นยอดออกเพื่ออะไรบั่นยอดออกเพื่อ ให้กลิ่นเนี่ยมันฟุ้งกระจายนะฮะมันจะได้เป็นตัวที่กันแมลงเพราะว่าแมลงก็จะไม่ชอบกลิ่นของตะไคร้หอมนะฮะแล้วก็การที่เราเอาตัวใบของตะไคร้หอมไว้ตามคันนาอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยไม่ให้วัชพืชเนี่ยขึ้นมาได้ง่ายเกินไป เวลาใครที่ไปตามต่างจังหวัดนะฮะให้คุณดูว่าคันนาของเขาเนี่ย สีเป็นแบบไหน อย่างอันเนี้ยคันนานี้เป็นสีเขียวนะฮะ บ่งบอกให้เห็นว่านานี้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าถ้าสมมุติว่าคันนามันเป็นสีเหลือง นะฮะอย่างนั้นเนี่ยคือเป็นนาที่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยคือ มันโดนสารเคมีอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นเฉาแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองไปเลยนะครับ เจ้าข้าวที่ผมปลูกเนี่ย มันจะมีใบเหลืองๆปนบ้างนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาเรียกว่าเพลี้ยจักจั่นลงนะฮะพอเพลี้ยจักจั่นลงปุ๊บก็ทำให้ข้าวแตกกอช้านะฮะแล้วก็มีใบสีเหลืองซึ่งมันก็จะไม่งามนะฮะเราก็ต้องใช้เชื้อรานะฮะหลักการที่เราใช้แก้ปัญหาเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีนะฮะเราใช้หลักการที่เรียกว่าตัวห้ามตัวเบียน เราก็จะใช้เชื้อรา ชื่อว่าบลูเวเรียนะฮะเป็นตัวที่มาจัดการกับพวกเพลี้ยพวกนี้ เราเนี่ยปลูกข้าว นะฮะในพื้นที่ดินปนทรายอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะฮะดังนั้นมันก็เลยมีช่วงเวลาที่น้ำเนี่ยมันไม่ท่วมพอน้ำไม่ท่วมคราวนี้หญ้าก็ขึ้นเลย ถ้าเป็นช่วงที่ข้าวมันยังใหม่อยู่ยังไม่ได้แตกกอหนาแน่นมากหนักปุ๊บเนี่ย เราก็ยังพอที่จะ สามารถเดินนะฮะแล้วก็ถอนหญ้าด้วยมือได้แต่ว่า ถ้าเป็นช่วงอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้แล้วนะฮะก็ต้องปล่อย สิ่งที่ จะเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้พวกเม็ดหญ้าเนี่ยมันก็จะไป กับข้าวเปลือกตอนที่เก็บเกี่ยวนะฮะ ก็โชคดีที่เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีละ เราก็มีเขาเรียกว่าเครื่องยิงสีข้าวนะฮะก็เป็นตัวที่ สแกนข้าวนะฮะแล้วก็ ถ้ามันมีสีที่มันเข้มๆเนี่ยเราตั้งโปรแกรมไว้แล้วมันก็จะฉาย ยิงแสงเลเซอร์เนี่ยเป็นตัว ดันหรือผลัก ไอ้พวก ข้าว พวกสีที่มัน ประหลาดเนี่ยออกไปอ่ะคราวนี้ช่วงต่อไปเนี่ยก็คือต้องมาคุยกันว่าแล้วทำไมถึงเป็นข้าวกล้องเมื่อกี้เราพูดกันยืดยาวเนี่ยเรื่องของหอมมะลิ105แบบอินทรีย์นะฮะแต่ทีนี้ทำไมต้องเป็นข้าวกล้อง ก็เป็นเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับ คนที่ สูงอายุเหมาะสำหรับคนที่ใช้แรงงานน้อยนั่งออฟฟิศเยอะๆนะฮะข้าวพวกนี้เนี่ยสิ่งที่ดีก็คือว่ามันเอาไว้ซ่อมร่างกายได้เพราะว่ามันมี amino acid ที่ร่างกายต้องการประมาณ9ชนิด นะฮะ มันมีไฟเบอร์สูงกว่า พวกข้าวขาวทั่วไปโดยเฉลี่ยประมาณ4เท่า นะฮะมีสาร4อย่างที่เอาไว้กำจัดหรือว่าจัดการกับคอเลสเตอรอลนะฮะเช่น ไนอาซินหรือวิตามิน B3 ฟอสฟอรัสแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมพวกนี้คือมีเยอะกว่า ตัว ข้าวขาวทั้งหมดเลยนะฮะดังนั้นพูดง่ายๆว่ามัน ต้องบอกว่ามันก็เป็นอาหารที่ มีคุณภาพมากกว่าแหละนะฮะอันนี้อยู่ที่เราเลยว่าเราอยากจะ ทานข้าวแบบไหนนะฮะซึ่ง ก็ควรจะพิจารณาจากไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองด้วยเช่น ถ้าเราเป็นนักมวยนักวิ่งเราใช้พลังงานเยอะ เอ้ยอย่างนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะประกอบกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยคุณควรจะกินข้าวขาว เพราะดัชนีน้ำตาลมันสูงกว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วกว่าแต่ถ้าคุณเป็นคนทำงานออฟฟิศเป็นผู้สูงอายุเป็นคนที่ขยับเขยื้อนน้อยหน่อยใช้พลังงานน้อยหน่อย ผมแนะนำเป็นการกินข้าวกล้องจะดีกว่า นะฮะหรือแม้กระทั่งอย่างนักกีฬาเนี่ยที่เขาอย่างเมื่อกี้นะฮะนักมวยนักวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก่อนทำกิจกรรมเขาจะทานข้าวขาวแต่พอหลังทำกิจกรรมเขาใช้กล้ามเนื้อเยอะมากเขาทานข้าวกล้องเพื่อซ่อมกล้ามเนื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆอีกเหมือนกันที่เอาไว้ประกอบการพิจารณานะครับว่าเราอยากจะทานข้าวชนิดไหนยังไงนะบางที ทานข้าวมองแต่ราคาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมองที่คุณภาพด้วยแล้วก็ ที่สำคัญมันเข้าปากเรานะมันต้องอร่อยนะครับอย่างข้าวกล้องหอมมะลิ105ที่ผมปลูกอันเนี้ย บอกเลยว่ามันหอมมากนะครับแล้วการแกล้งข้าวสุดท้ายเนี่ยมันจะไปเกิดที่หม้อหุงข้าวของคุณนะครับเพราะฉะนั้น มันจะ คือทั้งหอมด้วยแล้วมันนุ่มด้วย เพราะว่าพอมันไม่มีความชื้นใช่ไหมครับตอนที่มันดูดเข้าไปในหม้อหุงข้าวเนี่ยดูดน้ำเข้าไปเนี่ยนะฮะมันจะ เรียกว่าดูดน้ำเข้าไปได้อย่างเต็มที่มากกว่านะฮะแล้วใน1กิโลที่เท่ากันเนี่ยเนื่องจากข้าวกล้องหอมมะลิ105ที่ปลูกในที่ดินปนทรายแบบนี้เนี่ย มันแห้งกว่าเม็ดมันผอมกว่าเนี่ยเอาจริงนะนับจำนวนเม็ดเนี่ย1กิโลเท่ากันจำนวนเม็ดจะเยอะกว่าแล้วพอหุงปุ๊บมันฟูกว่ามันขึ้นหม้อกว่าเพราะฉะนั้นเราได้ข้าวปริมาณเยอะกว่าที่สำคัญมากไปกว่านั้นสารอาหาร15อย่างเยอะกว่าข้าวขาวดังนั้นความอิ่มเชิงคุณภาพมันเกิดขึ้นเราก็อิ่มนานกว่า ผมเนี่ยเวลาออกนอกบ้านผมไปทานข้าวขาวนะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงผมหิวใหม่ละ แต่ถ้าผมอยู่บ้านผมทานข้าวกล้อง4ชั่วโมงผมสบายๆอยู่ได้สบายนะฮะก็อันนี้เป็นสิ่งที่ประกอบการพิจารณาของทุกท่านแล้วกันนะครับดูแล้วก็พิจารณาเอาเองขอบคุณครับสวัสดีครับ